หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตามหาแล้วนะ เอมมี่อยู่ไหน เอ อยู่ไหนกันนะ หรือว่าจะอยู่ในสวนหลังบ้าน ไม่มี เอ๊ะ ไปไหนกันนะ หรือว่าจะอยู่ในสนามเด็กเล่น พี่ฝน เอมมี่ไม่อยู่หลังบ้านหรอกมั้ง น่าจะอยู่ในบ้านมากกว่า อืม เอ๊ะ ในโรงรถก็ไม่มี หรือว่า อ่าฮ่า อยู่ในนี้แน่นอน เอมี่ เอา เอา ไม่เจอ เฮ้อ เอมมี่นี่แอบเนียนมากๆเลยอะ อยู่ที่ไหนกันนะ พี่ฝน หรือว่าจะอยู่บนบ้าน เออใช่นะ งั้นเราไปตามหาในห้องนอนกันดีกว่า เอมี่ อืม ไม่เห็นจะมีเลยอะ ห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี เอ๊ะ หาไม่เจออะจอร์จ เอมมี่หายไปไหนอะ แหม เล่นซ่อนแอบทีไร แอบเนียนทุกที ห้องนี้ก็ไม่มีอะ ไปอยู่ไหนกันนะ หรือว่า เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะจอร์จ ฉันเห็นอะไรแวบๆ นั่นไง นั่นไง <laughs> เอมมี่ เจอจนได้ โถเอ้ยพี่ฝน เป็นคนตามหาทีไร เจอทุกทีเลยนะ เอมมี่อุตส่าห์แอบเนียนๆแท้ๆเลย โอ้โห เนียนที่ไหนกันเล่าเอมมี่ เห็นหูกระต่ายมาแต่ไกลเลยนะ <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้หาเจอแล้วเหนื่อยแล้วด้วย ไปหาของกินกันดีกว่า นั่งดูหนังเพลินๆกันดีกว่าเนาะ วันนี้วันหยุด ฉันจะต้องนั่งดูหนัง ดูซีรีส์เรื่องโปรด เรื่องนั้นไง แผนการลับ ปล้นธนาคาร ใช่เลยพี่ฝน กำลังสนุกเลยเนอะ มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ถึงตอนที่ห้าแล้วเหรอ โอ้ไม่นะ นั่นมันเรื่องราวของของพี่เอกเหรอ ทำไม ทำไม <laughs> ทำไมมันเศร้าแบบนี้ <laughs> เศร้า เศร้ามากๆเลยค่ะพี่ฝน เอมมี่ เอมมี่คิดถึงคุณแม่ค่ะ พี่ฝนก็คิดถึงคุณแม่เหมือนกันจ้ะเอมมี่ แต่ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่น นั่นห้องอะไรอะเอมมี่ โอ้ดูสิ นั่นเป็นห้องลับเหรอ พี่ฝนไม่เคยเจอห้องลับ ในเมืองบรูคเฮเวนแบบนี้มาก่อนเลยนะ มาเอมี่ เราต้องไปตามหาความลับกันแล้วล่ะ เอาอีกแล้วพี่ฝน นี่มันกลางคืนนะ รอไว้พรุ่งนี้ไม่ได้หรอ อืม เอมี่ การตามหาความลับเนี่ย เราจะต้องรีบออกเดินทาง ไม่งั้นเราก็ เราอาจจะลืมมันไปก็ได้นะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว แหมพี่ฝน เป็นแบบนี้ทุกทีเลยนะ อืม เดี๋ยวเอมี่อ่ะ น่าจะโทรไปบอกคุณแม่ก่อนดีกว่า ก็ได้ก็ได้เอมี่ งั้นโทรไปบอกเลยนะ ระหว่างทางที่เรากำลังไปตามหาความลับกันนี่แหละ แต่ว่าเอ๊ะ เราจะต้องไปทางไหนล่ะเนี่ย อืม พี่ฝนนะครับคล้ายคลับคลานะ ว่าห้องลับ มันจะต้องอยู่ ที่ห้องเอ่อ ห้องที่ไม่มีใครอยู่อ่ะ ห้องนั้นน่ะเอมี่ ห้องไหนเหรอคะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว พี่ฝนเจอแล้ว นี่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  นี่ไง ห้องที่ไม่มีใครอยู่ ห้องเนี้ยเหรอ ใช่เอมมี่ เหมือนกับว่า ที่เนี่ยนะ เขาจะแบบ เหมือนรกร้างทิ้งเอาไว้อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ไม่เคยเห็นมีใครเข้าไปเลยนะ มันจะดีเหรอคะพี่ฝน เอาน่าเอาน่า ไหนๆก็ไม่มีใครเห็นแล้ว ลองเข้าไปสำรวจดูหน่อยดีกว่า แต่เอมี่คิดว่า ห้องตรงเนี้ยเขาน่าจะมีคนอยู่นะคะ แต่แบบเขาปิดเอาไว้ตลอดเวลาต่างหาก นั่นแหละนั่นแหละ เข้ามาเร็ว เอ๊ะห้องลับอยู่ตรงไหนนะ เอมี่ ลองตามหาดูดีกว่า ช่วยช่วยกัน อาจจะเจอเร็วขึ้น อุ้ยอุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย นี่มันสวิตช์ไฟนี่นา เอ๊ะอยู่ตรงไหนกันนะ เฮ้ย เฮ้ย เอมี่ มานี่แล้ว พี่ฝนเจออะไรบางอย่าง โอ้ มันมีชั้นใต้ดินแบบนี้ด้วยเหรอคะ พี่ฝน นั่นอะไรอะ่ะ มันเป็นรูอะไรก็ไม่รู้เอมี่ แต่ว่ามันก็เหมือนกับในหนังเลยนะ โอ้ my god พี่ฝนคะ อะไรหรอ นี่ห้องนี้หรือเปล่า อืม มันเป็นห้องว่างเปล่า ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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  เอมี่ เอมี่ทำอะไรอะ่ะ อ๋อ เอมมี่กดที่ปุ่มไฟข้างบนนะคะ เดี๋ยวนะลองกดดูหน่อย โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย เดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอมมี่แป๊บนึง มัน มันมี มันมีห้องตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย เอาแล้ว เอมมี่ ดูเหมือนว่า ข้างล่างนี้ มันจะเป็น เอ้ย เอ ห้องอะไรอะ เอ เอมมี่คิดว่า ไม่ค่อยจะดีแล้วนะคะ พี่ฝน หยิบอะไรมา ไม่รู้เหมือนกันเอมมี่ แต่คิดว่า อย่าหยิบขึ้นมาเลยดีกว่า มันน่ากลัวจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ มันเป็นอะไรเนี่ย มันมีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกด้วยอะ โอ้ my god เอมมี่ระเบิด วาง วาง วางเร็ว วาง วางเอ้ย โอ้โห แสดงว่าห้องนี้มันจะต้องเป็นของใครแน่ๆเลยอะมันจะต้องมีเจ้าของ แถมสามารถมองเห็นได้ทุกที่ในเมือง โอ้ my god มันจะต้องเป็นห้องที่มันไม่ดีแน่ๆเลยอะ พี่ฝนคะ เอมมี่คิดว่าเรารีบกลับบ้านกันเถอะค่ะ คุณแม่ท่าทางจะเป็นห่วงแน่ๆเลย โอเคเอมมี่ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อันนี้มันกล่องอะไรอะ มันน่าจะเป็นตู้ไฟอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้มันมีห้องอะไรหรือเปล่าอ๋อโอ้โอ้ตกใจ สวิตช์ไฟ เดี๋ยวนะ มันเป็นกล่องอะไรสักอย่างหนึ่ง มันไปไหนไม่ได้แล้วล่ะเอมี่ มันเป็นห้องลับ ลับแบบ ลับมากๆเลยอะนี่เราเจอห้องลับแบบในหนังแล้วเหรอ สุดยอดไปเลย พี่ฝน กลับบ้านกันเถอะ โอเช โอเช เอมี่ ปะ เรากลับบ้านกันดีกว่า กระโดดขึ้นไปเหรอ แป๊บหนึ่งนะ ต้องปิดก่อน เดี๋ยวเขามารู้ว่าเราแอบมาตามหาความลับ แต่เอมี่คิดว่าสถานที่แห่งเนี้ยอันตรายมากๆเลยนะคะ รีบกลับบ้าน เร็วเร็วเร็ว เอ๊ะ ประตูนี้ เปิดออกไปได้หรือเปล่าคะ ก็น่าจะเปิดออกไปได้นะเอมี่ ถ้างั้นเราออกไปทางนี้ดีกว่า ก็ดีเหมือนกันนะ อ๋อ นี่ไง มันเป็นประตูข้างหลังร้านเฉยๆ แล้วก็ทางนี้จะติดกับกรมตำเออโอโอรวด โอ้ my god เดี๋ยวเอมี่ นั่น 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 โอ๊ย เหมือนอย่างที่คิดหรือเปล่า ใคร ใคร โอ้ my god โอ้ my god เอมี่ เอมี่ ไม่ไม่ไหวแล้ว หนี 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 หนีเร็ว เร็ว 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 ผีฝ พี่ฝนทางนี้ทางนี้โอ้โอ้อุ้ยเอมี่หนีหนีหนีเร็วใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ผีหรือเปล่าก็ไม่รู้ผีหรือคนผีหรือคนเออจักรยานจักรยานอยู่ไหนจักรยานเออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วสเก็ตบอร์ดก่อนดีกว่าเอมี่กลับบ้านกลับบ้าน